เหตุเกิดเพราะรักเพื่อน
ไม่มีใครมาซ้อนเหรออยู่ตรงไม้เนี่ย
ผมไปช่วยเองพี่ เอารออยู่ตรงไหนเหรอ
เออ
ไม่
เอาที่ไปก่อนเล่นเกมอยู่ เดี๋ยวพ่อรอแป๊บนึงพ่อรีบส่งมาละ เอองั้นรอแป๊บนึง
บอลไปแล้ว
ไม่เสร็จเล็กนิดเดียว
3 ล้านอะ ผมไปเล่นอีกฝั่งนะ
อีกเร็ว โอ้ยแล้วหันหลังให้กูตลอด
เอางี้เลยเหรอ
มี
โอ้ทำไมมันฟ้ามางั้นน่ะ
ไม่มีผมไม่มาช่วย
เอาเลยพวกพี่โดนไฟกันเยอะผมมี perk เก็บแต้มอยู่โดนไฟกันเยอะ
ใจเย็นลุงบอลจะวิ่งไปหามาทำไม โอ้ยเมื่อกี้กูซ่อมเครื่องนี้จะเต็มอยู่แล้ว เริ่มใหม่เลยเหรอ
ผมเก็บแต้มเลือด